การสอนให้นักเรียนมีความรู้ดีเป็นสิ่งสำคัญมาก แต่มีสิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นอีก คือจะต้องฝึกหัดให้นักเรียนรู้จักคิด พิจารณานำวิชาการความรู้นั้น ไปใช้ในทางที่ถูกต้องเหมาะสม แก่การทำงานได้ด้วย การศึกษาที่ให้ทั้งวิชาการ และวิธีใช้วิชาโดยถูกต้องเช่นนี้ จึงจะเป็นการศึกษาที่ดี การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลทุ่งใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองหนึ่งสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยใช้ศาลาการประเรียนวัดขนานเป็นสถานที่เรียน ใช้ชื่อว่า โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม สาขาวัดขนาน ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ย้ายมาเรียน ณ อาคารเรียนชั่วคราว ซึ่งมีผู้ปกครองและประชาชนร่วมกันบริจาค และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียน โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์ และได้เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็น โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์ รัชมังคลาภิเษก ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงครองราชย์ยืนนานกว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก เป็นโรงเรียนในกลุ่มเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก ซึ่งมีจำนวน สามสิบสาม โรงทั่วประเทศ โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก ยืนหยัดอยู่อย่างสง่างาม ควบคู่กับการพัฒนาอำเภอทุ่งใหญ่ สร้างคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อเด็กและเยาวชนของชาติ สร้างบุคคลที่มีคุณภาพ มาพัฒนาท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของนางณภักดิ์ อินปาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวกฎชมนเดิมคลัง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวกวิศราชูทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวิภูศรีเพิ่ม หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล นางสาวณัชนันท์สุวรรณชนะ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียน นางสาวจินดาพรามชู หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ นางสุปราณีกำเนิดสม หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ นางสาววริดาไกลนรา หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป คำขวัญโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ สีประจำโรงเรียน น้ำเงินเหลือง สีน้ำเงินหมายถึงความสง่างาม ความเข้มแข็ง กล้าทำความดีเพื่อตนเองและประเทศชาติ สีเหลืองหมายถึง คุณธรรม จริยธรรม ความเป็นเลิศทางปัญญา ความมีเกียรติยศและศักดิ์ศรี ตราสัญลักษณ์โรงเรียน ตราภปร ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นว่าหิน อัตลักษณ์ของนักเรียน มารยาทดี มีจิตสาธารณะ ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศสวยงาม ด้านการบริหารและการจัดการ โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก มีการบริหารและการจัดการ โดยใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม และวงจรพัฒนาคุณภาพ พี ดี ซี เอ อีกทั้งมีการพัฒนาการบริหารโรงเรียน ด้วย ที ซี อาร์ ว่าหินโมเดล สู่การเป็นสถานศึกษาคุณภาพ ปัจจุบันโรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก มีนักเรียน เก้าร้อย คน บุคลากรจำนวน สี่สิบ คน จัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนจัดหลักสูตรแบบยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้นักเรียนรู้จักคิด ฝึกปฏิบัติ จัดกิจกรรมให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข โดยความเชื่อมั่นว่านักเรียนแต่ละคนมีความสามารถที่แตกต่างกัน โรงเรียนจึงได้พัฒนาหลักสูตร และจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนอย่างหลากหลาย และต่อเนื่อง โดยมีจำนวนห้องเรียน มัธยมศึกษาตอนต้น สิบสอง ห้องเรียน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ห้องเรียนเน้นวิทย์คณิต สอง ห้องเรียนเน้นภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน และ สาม ห้องเรียนทั่วไป มีจำนวนห้องเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย สิบสอง ห้องเรียน โดยเปิดหลักสูตรให้นักเรียนเลือกเรียน สี่ แผนการเรียนคือ หนึ่ง แผนการเรียนวิทย์คณิต สอง แผนการเรียนศิลป์คำนวณ สาม แผนการเรียนศิลป์จีน สี่ แผนการเรียนศิลป์ทั่วไป โดยได้มีการวัดและประเมินผลการเรียนอยู่เสมอ อีกทั้งยังจัดการเรียนและกิจกรรมให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในด้านคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม ควบคู่ไปกับการส่งเสริมสนับสนุน จัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ และเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยเทียบเคียงหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นความศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ทำให้นักเรียนมีจำนวนเพิ่มขึ้น โรงเรียนแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานของโรงเรียนปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับของสังคม จากการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน ในก้าวต่อไป โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก ยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งที่ดี เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้ที่มีความรู้ นำสู่การปฏิบัติ ทำให้โรงเรียนทุ่งใหญ่เฉลิมราชอนุสรณ์รัชมังคลาภิเษก เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าและสง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาที่มุ่งมั่นผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป